ก็มารับชมช่างเพิกนะเคลือบแลกเกอร์กันนะครับ หลังจากพ่นน้ำยาก่อพลาสติกทิ้งไว้สิบนาทีนะครับผม จะเคลือบกันสองเที่ยวด้วยกันนะครับ อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะ เพราะว่าไม่มีมือกล้องนะ นะครับ เที่ยวแรกผ่านไปครับผม ทิ้งช่วงห้านาที นะครับ เรามาเคลือบเที่ยวที่สองกัน ก็หลังจากทิ้งช่วงห้านาทีแล้วก็มาเคลือบเงา แลกเกอร์เที่ยวที่สองกันครับผม นี้ใช้เป็นไพมิล่าเก้าพันหกนะครับผม ซ้ำไปเลยนะ ให้หมดไป เสร็จเรียบร้อยไปครับผมนะ นะครับ ตาไฟก็จะใส ขึ้นมาอาจจะไม่ เงาเต็มร้อยเหมือน ซื้อเบิกศูนย์ของใหม่นะครับนะแต่ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม นี่นะฮะ ใคร อยากได้ ไฟใส ขึ้นมานะครับ ไฟลูกค้าเหลืองนะมาเลยครับเดี๋ยวช่างเพิกจัดให้นะ ขัดเคลือบแบบนี้ช่างเพิกคิดข้างละสี่ร้อยบาทนะครับผม นะ จัดไปครับผม เงาสวยปิ๊งอย่างแน่นอนครับ ใหม่ซะ ดูใหม่เหมือนของใหม่นะครับผมหลังจากเคลือบเสร็จแล้วนะ นี่นะครับฝากอู่เล็กๆก็ด้วยครับอู่สีเสือเพิกการช่างนะทองแสนขันอุตรดิตถ์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ